วันนี้พี่นี่
ครับ
แค่ยังเมื่อนี่
ไอ จุเนื้อครับ
จูนเนี่ยครับ
อยากกินไร
ครับอันนั้นแม่เฒ่าครับแม่สวัสดีสิเลยแม่
กำลังสิเฮ็ดเนื้อ
กำลังสีลาบเนี่ยว่าท่านครับนี่
เอาน้ำให้แม่
โอ้ขี้เพี้ยต้มขี้เพี้ย
เด้อมากินน้ำกัน
อันนี้ต้มแซ่บอันนี้ซื้อไปซื้อมา1,000พี่น้อง ลาบแล้วพี่น้องลาบเหนียวแล้ว พูดอ่ะ
แม่หอมบัวมาหอมปอกมา หอมปอก
แม่เป็นกำลังเรียกผักอยู่ แม่ตาดำกำลังซอยใช่ ครับ
หอมปอกหน่อย
วันนี้ที่บึงกาฬนะครับผมมาเด้อพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกัน แซ่บๆครับเป็นไงครับเมื่อนี้
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงกินเที่ยวตลอดครับเมื่อนี้ครับ
มาครับฟื้นแล้วมาเคลื่อนเลย
มาขึ้นไปใส่มาขึ้นเนี่ย
เคลื่อนไป ยกขวาง
ครับ ลาบ
ขนตู้
คุณนายเพิงสวัสดีพี่เลยเนี่ย ผมก็เตือน
ค่ะ
ครับผมก็เตือนมาครับมา
ได้ตีเลย
เทียบบ่ เอาผู้กองมาบ่
เตือนเพื่อนแม่
หัวผู้ ให้พวกเราก็ไม่นั่งดื่มยังเฮา
นั่งไหนได้
เนาะ
ผู้กอง
ลาบขมพี่น้อง
อย่างอยู่ตรงกลาง
เพื่อนไม่ยาก
ทางไทยFC เด้
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ผู้กองเด้อครับเนี่ย
ครับ
ครับผู้ดูแลความสงบเขตอำเภอโซ่พิสัยเนาะ
ครับผมครับ
ครับ เอาที่ไม่ FC เบิ่งเนี่ยเป็นยังครับ ที่มึงสูตรแก้วอันนี้นะอันนี้เนื้อขาเนื้อว่าเป็นเนื้อเนื้อขา
อันเห็นแต่เสียท่งเพิ่นเว้า ว่า
คนตะกอนเป็นยังนะทงบ่คน สุดยอดครับ เพียกระซุก
หอมแขก
เพียกระซุก เป็นไงครับ
ครับครับแซ่บครับ
สุดยอดดิเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นว่า
ไปธุระจะเข้าครับแต่
เป็นยังไง
เดี๋ยวขึ้นเบิร์นบอกมันขึ้นน้ำจิ้มนี่ยังเนาะ
สุดยอดป่ะ
ครับครับแซ่บอยู่ครับ
เล่นแม่เล่นไหนผู้กอง เดี๋ยวผมจะบอกนี่ฟัง นี่โทษจังสิ ผู้กองเนี่ยให้จังสิ
โอ้ไปละ เมียมึงเป็นคนว่างแผนล่ะ
ว่า
กินให้ไหม
คือ
แซ่บพี่น้อง
นอนเล่นเงิน
เป็นไรครับนายทง
ครับ
นายทงกินเที่ยวตลอด
ยินดีแล้วครับนี่
ปั๊บ
เนาะเนาะที่เด็ด พักกับเราครับ
ขาเสื้อด้วยนะครับขาเสื้อด้วยนะ อันนี้มันต้องกินกับเนื้อสิล่ะครับอันแดงๆมันบ่เข้ากันเด้พวกวัง อันแดงๆบ่เข้ากัน
แม่น
อ่า
ต้องอันนี้นะครับ
ขาเสื้อนะครับขาเสื้อแน่ จวด จวด
ยืดเอาได้ป่ะ
เอา
ยืดเอาได้ป่ะ
เอาอยู่ หันกินกับเนื้อผมมักด้วยจังซี่ แต่ว่าหันเราแดงๆเนี่ยผมบ่มักมันแน่น มาพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องน้ำยาใส่น้ำยา ก่อนอื่นก่อน อันนี้เนื้อมันจากสีนี่เด้อ หัวใหญ่
ขา
บวกมาอีกหน่อย
บอกพี่บอลเอาช้อนมาหน่อย
หัวใหญ่พี่น้อง
กินข้าวอร่อยเลย
มามาพี่น้องมา
บรรยากาศดีนี่แหละ
เดี๋ยวฟังละ
บ้านพันลำ บ้านพันลำเลยกันบ้านฟังลำ
ขาเตียงแล้ว
มาแล้ว ยี่สอดนี่ของมัน
เอามือคือเป็นสีนั่นเนื้อคือบ่แดง
อยู่ไหน
เนื้อแม่งคือเป็นสีนั่น นั่งเก้าอี้
ตุ่มตุ่มกันตุ่มกันโฮมกันตุ่มกันโฮมกัน
นี่ต้องเพิ่มน้ำหนักด้วยบอล ต้องกินเยอะๆได้ประมาณแต่ละเตียจับลมเมาเนี่ย
คือเกาอะไร
อืม
ไปบ้านทางถือ
ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง กินข้าว ตอนเช้า
อะไรแซ่บ
เนื้อสมพี่น้องเนื้อสม
ก็ติ๊กมันได้แซ่บ
มันต้องสดดีใช่พ่อมันแซ่บเนาะ เอ๊ะ เทศบีบีเทศถ้วยมันอะไรเถา
มีพวกว่า
พูดมัน
ครับมา
พอดีผมเนี่ย
ผมเขาโคตรเลยกินมาผม
โอ้ยสดดีให้เบิ้ง
โอ้ จุดที่รีบมาเดินเลย เปิดเปิด
ผักกระเดาครับ
ดีนะมันขมหวานแซ่บ
ห้ามมาหลายอย่าง
มาซ่อมมึงด้วย มีหยังกิน
สุกเย็นครับ
มันตอบก็ได้ได้งาน
ผมก็ เอโต้ไปสองเทียสามเทียม เขาอันนั้นกันนะ
แล้วบ่ง
ผู้กองเอาไหมครับเนี่ย
มามา
เอากันน้ำกันอะไรมัน
พ่อที่มี FC บ้างเนี่ยมายังพ่อ นี่ครับ
ให้ซ้อนเลย
สอนเลยพ่อ
จะได้ไปตกไหน
ครับพ่อเฒ่า
เออพ่อกินข้าวอิ่มก่อน
พ่อยายจะดับนี่พี่น้อง
ได้ไปแน่หรอวันนี้
โอ้ สวัสดีปีใหม่เด้อ
นั่นเห็นบ่ได้ทีแล้ว
ภูมิใจแล้วที่ลูกเต้ามาเยี่ยมมายาม
แซ่บบ่พ่อ
ว่ากินปีใหม่แซ่บสุดยอดแล้ว
นี่ดีผู้กองโอ้ยสดใสบัดนี้ ครับ มันบ่ถึง
แต่มึงดู
โอ้ยเบิ่งเสียกับโหแล้ว
สด
มาพี่น้องมาบัดนี้
ละเตีย
ครับ พี่น้อง
นี่
แก้วใส่
ผมกันนะ
หมักแซ่บแล้วเก็บคน
มึงเด้อ FC เอ้ย
กูมือมันละ
หวานๆโอ้เฮียหน่อยปกๆเลยพี่น้อง เอาน้ำยาไม่ขาเชื่อนะ มาครับมา ก็เราตามครับ
อย่ามา อย่า
เอาไว้ก่อน
แย่งกันแล้วบัดนี้ ตามด้วยยา
ครับ ขาเทียงน้อยครับพี่น้อง
แก้ว
เดี๋ยว
พวกกวางมันกินซะ
ให้ผู้กองนี่ผู้กองนะครับนี่ผู้ดูแล ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ
เรียมนี่หนีโงกหัวหักอะไรกันใส่โป๊กไว้เลย
ชดอารมณ์ผู้กองชด
มาดูอยู่
ผู้กองมันบ่ขมนี่มันหวานๆครับเอาเนื้อใส่น้ำเอาเนื้อเอาเนื้อนั่นแหละครับ
เบิ้งนั่น
บ่ใช่น้ำเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่สะพานลองมึง
ผมหวานผมหวานพี่น้องผมหวาน มึงครับผู้กองพอดี
โอ้ครั้งแรกเลยครับเนี่ย
ผมหวานผมหวานบ่นั่น
หวานข้อ
มันหวานคือน้ำผึ้งนี่มันเสื่อมแล้วคมถ้าดีแท้ครับเป็นแม่นเบิ่งความเทศเบิ่งเด้อดีแท้เป็นสีนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ
มันขมหวาน
คุณนะครับ
พกใหญ่ๆเนาะ
300 บาทซื้อมา
นึกว่ามันจะขมครับ
บ่ขม
เข้ากันเจ้าเนี่ย
ไม่เข้ากันเข้ากันครับ
มันซ้ำดีบะพอ รสชาติ
เอาไปวันกินใน FC ไปเลย
เจ้าของเพจครับ
รับหวานไหม
เท้า
ลองด้วย
จำได้เท้า
อ๋อ
เจ๊แต่ดำเนี่ย
กินหลากหลายได้บอลตัว
โอ้เฮียสัตว์ระบาดพี่น้อง
นี่ทีเดียวท่านเด้ทีละเทียท่านเด้อยากกินบ่ได้กินในห้อง
แซ่บบ่ครับ
ลองเบิ้ง
แซ่บจ้า
โอ้ย
มาหวานนี่แต่ยังน้อยนะครับแต่ยังน้อยเนี่ยเดี๋ยวยังเดี๋ยวผมคนได้ผมเดี๋ยว เดี๋ยวนิดเดียวครับ
มาลองมาดู
มาลองเบิ่งมันหวานๆตัว หนักเห็นบ่พ่อยังกินเห็นบ่เดี๋ยว
อ่อยมากเลย
เป็นไงครับ สุดยอด
ผมน้ำกลน
หวานเนาะ
ขมหวานที่แข็ง ที่แข็ง
เอาไว้วัน มืดก่อน
บอลเอาไหมเอาไหมลูกเอาจูตับลูกบอล
เอานึ่งด้วย
ลูกไส้ครับ
มืดก่อนนี่หั่นนะ
ใส่เบิ้งด้วย
ชุดเสียไหว
ผลเจล
เร็ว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 
ใจดีพ่ออย่าใส่ถั่วมันขม
หายากเด้อ
ตอนมันนั่งจูลงหันนะเป็นเนี่ย
โอ้ไป
ผมสั่นแล้ว
บอกให้ไปตัดอยู่มือนี่ว่าไปตัดแล้ว
โอ้ยไปต้องไปไกลนี่จิตัดให้นะเพิ่นบ่มัก
แซ่บวะ
แซ่บบ่เป็นจังไดลูก
คุณได้เพิ่งว่าไหว
ช่อนเขาให้กินเดียวเขาไม่เรียกสองเทีย
สอนเจ้าของ
เป็นยังไงครับเดี๋ยวบอส คือจะไข่ได้น้ำตาแตก
บอกกันเลย
บอสน้ำตาแตกเลย
พูดน้ำก้อยเนื้อสุ
หวานตะหวาน
หน่อยเรื่อยๆเรื่อยๆคำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
คุณได้เพิ่งกิน เอาอีกจะข้ามในผู้กองอีกจะข้ามนะครับนี่อันนี้ไหม
อันนี้ครับ
ก้อยก้อย
มันขมบ่ทันเศร้าอยู่
ครับเอา แก้วแซ่บบ่
ครับ
แก้วนี่ เออนั่นนะครับโอ้ยนั่นนะครับสุดยอด มันหวานเนาะขมหวานเนี่ยครับ
ผมอยากซิมสครีมเจ้านั่นหน้าว่าแต่ได้หมอมาขึ้น เออเดี๋ยวจะบอกเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นครับ
มันหอมแขกมันบ่หวานมันได้
สุดยอดปะครับ
ครับครับ
หัวใหญ่ๆมันจังหวาน
น้ำจิ้มกับเนื้อกระเด็ดน้ำจิ้มกระเด็ดครับ
ครับเอาในทุ่งกินเนี่ยเดี๋ยวสิบอกให้ฟังเดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วอันจวดเนี่ย
บ่ทิมสูตรดิ
บ่
บ่ทิมสูตรนะผู้กองดิ
บ่เพิ่นสิบ่ลืมเพิ่นสิลืมเฮาเพิ่นสิบ่ถามหาเฮา
ว่าจะได้เฮ็ดซุปตะปานนะ
ใส่แดงเดียว
เฮ้ย
เนี่ยครับ ครับพี่น้องเหมือนเด้อครับเอา ก็เป็นดอกโควิด
ตรวจเบิดแล้ว
เพลงใดครับ
ผมนั่นแหล้ว
แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
เนาะ เอาเดี๋ยวพี่น้องแล้วผมขออันนี้จะน้ำยาจากบังนะครับ พี่น้องบังเนี่ย เดี๋ยว เอา FC อยู่เกาหลีเด้อ ทั้งเมืองนอกเมืองหน้ากันได้โอนนี้มาซื้ออันนี้ได้เลยครับ
ผมหวานเนาะ หวานข้อจุดเลย
พี่น้องมา
แต่ว่าอันบีหมูบ่ได้ได้จัง
บ่ได้เป็นขมสั้น
เออผมแม่ง
บ่ได้บีหมูผมก็กินบ่ได้ มาครับมา
กล่องหมอกล่องจุกเว้ย
ดีก็บอก
ครับไปเล่านะ
ขาใจเพิ่น
หาเสื้อ ครับ
ครับ
เออก็สูงกว่าเขา ปกติมันต้องจอยลง
นี่ล่ะ
ช่วงนั้นเสียอยู่ แต่ตอนหลังๆมันเล่นกีฬา มันเล่นกีฬามันเลยอยู่
หาเสื้อพี่น้อง
เอาไปสอนนักเรียน
เขาว่าหยุดได้โรงเรียน
โอ้ถ้าผมหยุดบ่
ครับคลิปนี้ก็
โรงเรียนประถมเขาหยุด
ที่ขอฝากไว้สำนี้
มาทั้งหมด
เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ
ได้ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เนี่ย
ไปเลย
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ผู้กองครับ
ครับผม
คุณพ่อสวัสดีพี่เนี่ยครับแม่ คุณนายเพิง บอลเจ๊แต่ดำเจ้าของช่องเนี่ยครับไปแล้วครับผม แซ่บพ่อ โอ้ยผักกระเดาดูครับนั่นนี่พ่อเฒ่าเลยครับ คุณพ่อครับ ครับ
คุณพ่อ
ครับแซ่บแซ่บพ่อเป็นไงพ่อ
ไม่
เฮ็ด YouTube อันนี้เฮ็ด YouTube เฮ็ด YouTube พ่อได้เงินซื้อเนี่ย
มาอยู่
ออกโทรทัศน์ออกโทรทัศน์
ยูทูบเบอร์หรอ
ยูทูบเบอร์
มาอยู่หนองคายตั้งแต่ปี2520
แม่ว่าพ่อมันจะใส่
หัวไทยโคราชเลย
โอ้โคราชโอ้
บักน้อง
ข้าวเหนียว
จนว่า
คือบอกคือเขาขมอด
บอกแล้วมันก็บอกคือขมอดก็ได้แต่มันไม่มีว่าน้ำเดี๋ยวไม่จะมีโดนหรอก
คุณพ่อสวัสดีครับผมเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อเนี่ยเทแก้วจะรออยู่เร็วได้มาแล้วเดี๋ยวได้มาแล้วได้มาแล้วน้ำยาคาเซีย
ลูกเฮียให้จะบาท
เฮ็ดอยู่
เพราะผมเจ๊กดำเลย
ขาคู่เลยขาเสื้อ
ผมเป็นพวกไทยพวนไทยพวนพวนพวกผมเป็นพวนครับพวน
ก็แซ่ตาม
ยกเลยเนี่ย
พวนมาจากเมืองจีนที่อพยพ
โอ้มาจากกัน
เป็นไทยพวนนี่คือว่าไทยพวนนี่เป็นเชื้อไทย
เป็น
เชื้อไทยเผ่าพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทย
ดีใจ
มาจากกัน
ดีใจเว้ยเลย
พวกไอ้
ภาคเหนือของเรา
ครับแม่
นี่นะของนี่
อ่ะ
ไอ้พวก
ผมนี่คือกลุ่มชาติพันธุ์
เมียได้ยกอีกเด้ เมียได้ยกอีกเด้
เพราะเอา
กรมชาติพันธุ์เขาเมืองเป็น
ครับพวนพวนครับ แต่ว่าหันน้องค่ายมันใช้แก้วใช้งอบเป็นแก้ว
ใช่ห่อ
ครับแก้ว
โอ้
กินห่อพวก
ครับ
ของค่าย
บ้านหนองนาแซงนี่ไทยพวนบ้านกลาง
ป้าดพ่อเฒ่าใหญ่เลยครับนี่พ่อเฒ่าอีดีนี่พ่อใหญ่เอเลยครับเอาออกยูทูบเลยออกยูทูบเลยซิมออกยูทูบเลยซิมออกยูทูบจะค้ำ
โอ้เสียมบ่
เออซิม
โอ้เดี๋ยวนะเสียมเลยเหรอฮะ
บักยุดนั่งตามมาเจ้าอยู่นี่อยู่นี่
เสียมมันโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่ดีเดี๋ยวผมเห็นเดี๋ยว
มันสิมา
ซ่อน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 ไม่มีผู้ใส่เอา
สิมา
ถือไว้ถือไว้ถือไว้เด้อถือไว้เด้อผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้
นี่มา5 ปี
อันนี้แฟนนั่นยายนกแฟนยายนกไม่วะครับครับครับเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแฟนยายนกอันนี้ครับอันสุดยอดคือกันนะครับเนี่ยเพิ่นมากินเนื้อครับผมครับป้าบโอ้เดี๋ยว
รถไทย
เจียวเจ้าละมา
ใช่ได้มันนี่
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
โอ้เนี่ยพักกระเดาบันเนาะ
เดี๋ยวพักกันเอา
เอาเจ้าตัวพาผู้คนไปแต่งงานเขา
โอ้
แม่นว่ากัน
ใช้ผ้ากระดาวนะครับตามได้เลยขาเสื้อขาเสื้อนะเสื้อพ่อ
เขาก็ยังหักเจ้าอยู่ตลอดคือเขาเด้
ขาเสื้อนั้นเป็นยังไงแซ่บบ่ครับ
เขาหักอยู่ตลอด
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดนะ
ยังหักเจ้าอยู่เด้
ขาเจ้าขาเจ้า
ผมจะ
มันเลยกี่ที่พ่อเลยกี่นะฮะ
ผมเออแล้วไอ้ป่านดำผม
มันยาวเด้
เดี๋ยวเห็นละป่านไม่เลย
สุด
หมดละ
ยอมตัวหลาน
บัดเท่านั้นทั้งแซ่บ
ไทยอีสานไทยสุดยอด
ไม่เนาะมันเป็นป่านที่เบิดแขนมันเนี่ย
กินไม่กินได้คนไทยกันเลย
แซ่บเนาะ
เอาฝากของไว้ก็เป็น
คนละสีเลยพยาป่า
ผมแซ่บบ่
เแขนคนละสีนะมันเป็นปานดำ
ครับอันนี้ อันนี้พ่อเฒ่าใหญ่พ่อเฒ่าอันนี้พ่อเฒ่าใหญ่ครับพ่อเฒ่าอยู่น้ำกันครับ
ไม่เคยกิน
ครับพ่อแก่ถ้าคนเนี้ยเขาจะเรียกห้องอ้องพ่อแก่
มา
ครับพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงนี่คือผู้ใหญ่บ้าน
กลับไปทางไหนล่ะ
ครับครับให้เพิ่นสิเป็นดูแลบ้านดูแลอย่างบ้านโคกกลางครับผมครับ ครับเอาพี่น้อง คอยเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับผม